สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮานาพากิน นี่ครับโซนแรกที่เรามาก็คือ Safari Park นะครับ โซนที่เราจะต้องขับรถเข้าไป ไปเราไปดูข้างในกัน โอ้ นี่ดูนกเต็มเลย นี่ม้าลาย โอ้ม้าลายกินข้าว โอ้โห เป็นไงลูก โอ้โห เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
โอ้โห โอ้โห ฮัลโหล ฮัลโหล Say hi ค่ะ
เดี๋ยวป้าจอดให้ดูใกล้ๆนะ นี่ โอ้โห ม้าลายเต็มเลย โอ้โห ชอบไหมลูก อืม โอ้ นกกระจอกเทศ
แป๊บแป๊บแป๊บ น้องนกร้องไงลูก แป๊บแป๊บแป๊บเหรอ
เจ้าถิ่นนะครับ เจ้าถิ่นไม่ยอมหลบ ฝูงม้าลายนะครับ ม้าลายกำลังกินหญ้า เห็นยีราฟไหมคะ เห็นยีราฟไหมคะ โอ้
มันมีเขาให้คนขึ้นให้อาหารยีราฟ
ยีราฟเต็มเลยนะครับ ที่นี่เขาบอกว่า มียีราฟเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้ว โอ้ ฝั่งนู้นก็ให้อาหารคน ให้อาหารคน เฮ้ย ฝั่งนู้นก็คนให้อาหารยีราฟได้
กลางปีก
โอ้แรดตัวใหญ่มาก
แรดมันกินอะไร
ฝูงยีราฟนี่ไง เดี๋ยวเรา น่าจะได้ไปเข้าไปดูใกล้ๆกันอีกทีหนึ่งต่อไปก็จะเป็นโซนกวางป่า
กวางป่า อินพารา แบล็กบัต ลิงไก่ เป็นสัตว์จำพวกเดียวกัน
อืม จริงเหรอคุณย่า
ไม่มันเขียนเอาไว้ไง
เขาสวยมากเลยอ่ะ
แล้วแบบ ฟันก็ถูแล้วนะ
ฮานาดูอะไรคะ กวางลูกพูดสิกวาง
กวาง
กวางไหนกวางลูกกวาง
โอ้กวาง
กวาง
น่ารักไหมลูก
ตัวผู้จะมีเขาใช่ไหม
ไม่รู้
ตัวผู้จะมีเขานะเท่าที่เคยเรียนมา
แต่เราไม่มีใคร
กวางเรนเดียร์
นี่กวาง กวางน้อย กวางน้อยเต็มเลย
อันนี้ตัวเมีย เนี่ยตัวเมีย ตัวผู้มีเขา
โอ้ กวางทั้งนั้นเลย นี่ตัวอะไรครับ นี่ สวยงามมาก ป๊าป๊าก็ไม่รู้นะครับว่าตัวอะไร อ่านชื่อไม่ทัน มีสัตว์เยอะแยะมากเลยที่นี่มาทีก็คุ้มเลยนะครับ อ่า ตอนนี้เราเข้ามาในศูนย์ ไม่ใช่ศูนย์สิ ในเขต
เขตเขต เขตอันตรา
เขตเสือกับสิงโตแล้วนะครับ
ย
นี่สัตว์อันตรายตัวแรก นี่นะครับป้ายเตือน เราก็ต้องทำตามกฎเขานะครับ เพื่อความปลอดภัย เห็นเสือยังลูก ยังไม่เห็นเลยใช่ไหม รอก่อนนะ
สิงโตเห็นไหม
นู่นสิงโตเต็มเลย อ้าว สิงโตหยอกล้อกัน
ไม่ทัน
โอ
สิงโต้ สิงโตก็เหมือนหมา
นี่ก็เป็นครั้งแรกของนานาที่แบบเห็นสัตว์ป่าใกล้ขนาดนี้นะครับ
เห็นไหม โอ้โหเหรอ
โอ
โอ้โหโอ้เห็นไหม
้ สิงโตตัวใหญ่ไหมลูก
ตัวใหญ่ไหม
โอ้ย เสือเยอะเลย
โอ้ยโอ้ยกลัวไหม
เห็นไหมคะฮานาเห็นเสือไหมลูก
เสือกำลังมัมมัมอยู่เลยค่ะ
โอ้ย เสือตัวใหญ่น่ากลัวจังเลย
ดูหน้าลูกสิ
เรามาเจอหมีพิสดารนะครับ นอน นอนอยู่บนหลังคา โอ้โห นอนได้เท่มากเลย
อันนี้หมีควาย
ตัวอื่นก็นอนอยู่ข้างล่างนะครับ
หมีควาย
อุ้ย มีตรงนี้ด้วยหนึ่งตัว อันนี้หมูหรือหมีครับเนี่ย
หมีหมีหมี
อ๋อหมีเหรอลูก อ๋อ หมี
หมี
นอน
นอน
นอนเหรอ
หันมาถ่ายรูปหมี
อ๋อ หมีนอนเหรอคะ ตอนนี้เราออกจากโซนอันตรายมาแล้วนะครับ โอ้ ตัวใหญ่มาก แม่กับลูกแน่ๆเลยเนี่ย ครบแล้วนะครับ นี่ จะมีป้ายบอกโอกาสหน้าพบกันใหม่ โซนขับรถก็จะมีประมาณนี้นะครับ
อืมโซนขับรถก็แบบ
ไปตอนนี้เราเข้ามาในโซน Marine Park นะครับ ก็จะมีโชว์ต่างๆนานา ตอนแรกเราตั้งใจจะมาดูปลาโลมา แต่ว่ามาไม่ทัน เดี๋ยวค่อยมาดูรอบหน้า นี่ อันนี้จะเป็นวัวทะเลนะครับ กำลังกินอาหารเลยโอ้โห มากินอาหารนี่เอง ถึงแล้วนะครับ ศาลาเลี้ยงอาหารยีราฟนะครับ ไป เราเข้าไปดูยีราฟข้างในกัน โอ้โห คนเยอะมากวันนี้ อ้าว เห็นยีราฟยังคะ เห็นยีราฟหรือยังคะ ยังปะไปดูยีราฟกันลูกปะเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมลูก เหนื่อย งั้นเดี๋ยววันนี้เราพอแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยววันหน้าป๊าป๊าพามาใหม่เนาะ
ไม่
อ่า
วันนี้ก็คงขอตัวก่อนนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ